พี่โจ
มาแล้วครับ
พี่โจถ่ายหรือยังเอาเห็นไปพาแม่ไปพระธุดงค์ไม่ใช่หรอ
มาแล้วครับ อ๋ออันนั้นเป็นภาพ
ตอนนั้นอ่ะ
เก่า
อ๋อนาน
อินเดียอินเดีย
นึกว่ากลับขอนแก่นนี่
ไม่
มันเด้งขึ้น
ครับ
ภาพพ่อค้ายังไม่ศัลยกรรมนั่นนะ5 ปี
อืมอ๋อ
หน้า พ่อค้าไม่ศัลยกรรมไม่ใส่แอปด้วยนั่นน่ะ นางลำมือเป็นอะไรปีนั้น มีดบาดมือนางลำ <laughs> ซุ่มซ่ามเห็นไหมล่ะ ได้น้ำหอมจากใครนะนางลำ บอลูจังไหนล่ะความจำเสื่อมนั่นนี่
4,000 4,000เลยเหรอ
ปากนะครับใช่
มามาแซ่บๆ
ส่วนลด10 บาทนะคะวันแม่แห่งชาติค่ะ ทุกเมนูเลยนะคะหวัดดีปีใหม่ค่ะถนอม <laughs> Merry Christmas and a Happy New Year เนาะเจอกันนะ คุณแตงโมไหมคะโอเคคุณแตงโมเนาะนะครับ ว้าวน่าทานมากๆเลยค่ะสวัสดีวันแม่แห่งชาติค่ะ ของคุณแตงโมมีตัวนี้กับตัวนี้ค่ะ110 บาทไหม110 บาทเนาะนะครับเอา100ก็พอค่ะส่วนลด10 บาทค่ะ ดีว่าล่ะได้หลายพ่อมนะครับ นะครับโอเควันดีวันแม่แห่งชาติเราขอบคุณค่ะ รีบมานะคะ20 ท่าน20 คนอาจ สวัสดีค่ะ ไกลบอกอุ้ยประมาณ10 นาที ได้เวลาทากันเนอร์ก็ได้ บ่แม่นมืออื่นเศร้าเลย <laughs> นั่งล่ำรอได้เนาะโอเค เพราะน้องชอบกินไก่ สวัสดีน้องก้องค่ะสวัสดีค่ะก้องห้วยยางไหมคะ
กล้องห้วยไร่
อันนี้กล้อง
ห้วยยาง
ลำธารนะนี่
อ๋อ
ชื่อกล้องเหมือนกันเดี๋ยวดึกๆมาก็มาเล่นด้วยนะครับ เมาน้ำทอแล้ว <laughs> เด็กๆก็จะสนิทกับพ่อค้า สวัสดี280 คนดูนะคะ ตลาดรถไฟอุดรธานีค่ะไหลบัวเหลือไหมที่ร้านไม่มีไหลบัวนะคะมีแต่กุ้งสดเนาะ
ไหลบัว
สวัสดีวันแม่แห่งชาติค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีวันแม่นะคะสวัสดีค่ะ คิวไม่ยาวเท่าไหร่ก็เร่งรีบได้แต่ว่าก็พอประมาณ ไม่เหมือนกับวันแรกๆที่มีดราม่าน่ะเหนื่อยมากตอบคำถามสังคม ตอนนี้มันน่าจะดีขึ้นนะครับในส่วนของการงึกงึกงัก ลืมนั่นลืมนี่นะคะเพราะปกติพ่อค้าไม่ค่อยพูดกับใครเลยเวลา มีลูกค้า ส้มตำงึกงักงักก็สั่น
อันนี้40เหลือ30
อันนี้ ปกติแล้ว60 บาทค่ะ60 บาทนะคะ แต่วันนี้ ให้50 บาทเพราะว่าส่วนลด10 บาทวันแม่นะ
50 บาทอ๋อ 50บาท
พูดจริงทำจริงกดกาเบอร์1ค่ะ
พักอะไรฮะ
พักอะไรพักยาวๆเลยพักยาวๆคาดว่าปีนี้นะจะเปลี่ยนรัฐบาลชุดใหม่ไหมนะครับ
พักผ่อนพักผ่อน
โอ้เหงื่อแตก อันนี้ของน้องอะไรนะ น้องแพมนะโอเคน้องแพมเด้อ